สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านข่าวร้อนประจำสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าระอุในวงการหมอลำอีกครั้งค่ะเมื่อบอสโจแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาประกาศชัดเจนผ่านโซเชียลว่าได้สั่งพักงานเบียร์วิภานันท์หนึ่งในสาวหมอลำดาวเด่นของวงหลังเกิดประเด็นบทคำพูดก้าวร้าวและพฤติกรรมไม่เหมาะสมในที่สาธารณะจึงกลายเป็นกระแสถกเถียงในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางค่ะจุดเริ่มต้นของดราม่า เรื่องนี้เริ่มจากการที่เบียร์วิภานันท์นะคะซึ่งเป็นนักแสดงหมอลำสาวเสียงดีมีฐานแฟนคลับจำนวนมากได้โพสต์ข้อความส่วนตัวลงบนโซเชียลส่วนตัวซึ่งบางประโยคถูกตีความโดยแฟนคลับว่าเป็นคำพูดเชิงท้าทายหัวหน้าหรือก้าวร้าวต่อคำตักเตือน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาบอสโจหัวเรือใหญ่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะก็ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมตามดูพฤติกรรมมาตลอด ถ้ามีหัวหน้ามีลูกทีมมีผู้บังคับบัญชาแล้วไม่เคารพกันจะมีไว้ทำไมจบนะข้อความนี้ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วมีทั้งคนที่เห็นด้วยและคนที่ตั้งคำถามว่าทำไมถึงต้องประกาศต่อสาธารณะแทนที่จะจัดการภายในวงค่ะการประกาศพักงานอย่างเป็นทางการ หลังจากนั้นไม่นานทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ประกาศพักงานเบียร์วิภานันท์ชั่วคราวโดยให้เหตุผลว่า เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายได้ทบทวนพฤติกรรมและรักษาระเบียบวินัยของวงในแถลงดังกล่าวระบุว่า บุคคลคือครอบครัวเดียวกันแต่เมื่อมีเรื่องที่กระทบต่อภาพลักษณ์ของคณะ จำเป็นต้องดำเนินการตามขั้นตอนเพื่อรักษามาตรฐานของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หากชี้แจงจากฝ่ายเบียร์วิภานันท์ ต่อมาเบียร์วิภานันท์ได้ออกมาโพสต์ข้อความสั้นๆโดยระบุว่าเธอไม่ได้มีเจตนาก้าวร้าวและขอโทษหากข้อความที่โพสต์ ทำให้ผู้ใหญ่หรือแฟนคลับไม่สบายใจ พร้อมยืนยันว่าจะใช้ช่วงเวลาพักงานนี้ในการทบทวนตัวเอง ข้อความจากเธอระบุว่าเบียร์ขอโทษทุกคนที่อาจเข้าใจผิดหนูเคารพทุกท่านเสมอค่ะและขอบคุณแฟนคลับที่ยังอยู่เคียงข้างหนูจะกลับมาด้วยพลังที่ดีขึ้น บทนี้ได้รับการแชร์และให้กำลังใจจำนวนมากโดยมีแฟนคลับหลายรายแสดงความเห็นว่าเธอยังเป็นศิลปินที่มีศักยภาพและไม่ควรถูกตัดสินจากอารมณ์ชั่ววูบอย่างจากแฟนคลับ ตัวอย่างคอมเมนต์เชิงสรุปนะคะในโพสต์ของบอสโจและเบียร์วิภานันท์มีความคิดเห็นจำนวนมาก ซึ่งสะท้อนเสียงแฟนคลับหลายมุมทีมข่าวได้รวบรวมตัวอย่างคอมเมนต์เชิงสรุปสมมุตินะคะเพื่อสะท้อนภาพรวมดังนี้ ฝ่ายสนับสนุนบอสโจค่ะ เห็นด้วยกับบอสค่ะ ระเบียบต้องมีถ้าไม่ฟังหัวหน้าก็อยู่ร่วมทีมยากบอสทำถูกแล้ว การเตือนคือความหวังดี อย่าให้วงเสียภาพลักษณ์เพราะเรื่องเล็กๆสาวน้อยดังเพราะมีระบบชัดเจน อย่าให้ความดังทำให้ลืมตัว ฝ่ายเห็นใจเบียร์ก็บอกว่าเบียร์เป็นเด็กน่ารัก หากแค่พูดตอนอารมณ์ไม่ดี อย่าตัดสินจากโพสต์เดียวพักงานได้ แต่ควรพูดคุยส่วนตัว มากกว่าโพสต์ลงสาธารณะ เรายังอยากเห็นเฮียกลับมา เพราะเธอคือสีสันของวงนี้ ฝ่ายกลางๆนะคะ มุมมองนักข่าวและผู้ชมทั่วไป ก็บอกว่า เรื่องนี้สะท้อนปัญหาการสื่อสารในยุคโซเชียลต้องระวังคำพูดมากกว่านี้ ทั้งสองฝ่ายมีส่วนผิดและถูก แต่ควรใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ถ้าเคลียร์ใจกันได้แฟนคลับก็พร้อมให้อภัยทั้งคู่ผลกระทบต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังข่าวนี้ออกมา กระแสในโลกโซเชียลกลับทำให้ชื่อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกพูดถึงมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ ทั้งบน YouTube และ TikTok บางช่องถึงกับทำคลิปวิเคราะห์ว่านี่คือการตลาดแบบไม่ตั้งใจหรือเปล่า อย่างไรก็ตามในข่าววงในยืนยันว่าบอสโจไม่ได้ตั้งใจสร้างกระแส แต่ต้องการวางระบบให้ศิลปินในวงทุกคนยึดถือระเบียบวินัยร่วมกันเพื่อให้ชื่อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังคงเป็นสัญลักษณ์ของหมอลำคุณภาพ เสียงจากเพื่อนศิลปินเพื่อนศิลปินในวงการลูกทุ่งหมอลำหลายคนได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายหนึ่งในนั้นคือแม่ใหญ่เจนจิราอดีตนักร้องหมอลำรุ่นพี่เป็นโพสต์เลยว่า ในวงการนี้ ไม่ได้สำคัญกว่าความดัง เพราะความดังมาแล้วก็ไป แต่ความเคารพจะอยู่กับเราไปตลอดคำพูดนี้ถูกแชร์ไปกว่าสามพันครั้งในเวลาไม่ถึงวันกลายเป็นประโยคที่สรุปบทเรียนของเหตุการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน มุมมองของสื่อและบทสรุปสำนักข่าวออนไลน์อย่าง เอ็ม พี อาร์ ออนไลน์และข่าวลูกทุ่งเดลี่ได้รายงานสอดคล้องกันว่าเหตุการณ์นี้แม้จะเป็นเรื่องภายในวง แต่ก็เป็นบทเรียนสำคัญในยุคดิจิทัลที่คำพูดเพียงไม่กี่คำบนโซเชียลสามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตศิลปินได้ในพริบตา ข้อคิดส่งท้าย จากอยากเล่า Channel สำหรับเหตุการณ์บอสโจสั่งพักงานเบียร์วิภานันท์ อาจเป็นเพียงรอยร้าวเล็กๆในครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ก็เป็นบทเรียนใหญ่ที่ศิลปินรุ่นใหม่ควรจดจำ ในยุคที่โซเชียลคือเวทีเปิดคำพูดอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทั้งสร้างและทำลายตัวเราในเวลาเดียวกัน สิ่งสำคัญคือการรู้จักถอยคนละก้าวและเคารพกันในทุกตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหรือศิลปินรุ่นใหม่ก็ตาม เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาชาวเน็ตกันสักหน่อยดีกว่าค่ะว่าเขาเนี่ยจะมีการคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง บางก็บอกเขาว่าจริงเหรอฤดูกาลที่ผ่านมามีเด็กวงสองเต้นดาวท่าโป่งก้นดาวจนเห็นน้ำก้นดำๆ คือทำไมปล่อยผ่านไปล่ะอายุก็น้อยไม่เห็นพักงานล่ะ เราพูดความจริงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เหมาะสมโพสน้องเบียร์เขาสื่อลงเฟซน้องเขาสื่อถึงบนฝึกสอนให้นันเต้น บางก็บอกนะคะว่าจะเต้นขนาดนี้เชิญหมอลำซิ่งไม่ใช่หมอลำบู หรือบางคนก็บอกว่าจะไปว่าน้องอย่างนั้นมันก็ไม่ได้กลัวน้องจะแสดงอย่างนั้นมันต้องมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ เช่นผู้ดูแลและพ่ออาจารย์นักดนตรีอย่างน้อยๆเขาก็ต้องคุยกันมาแล้วว่าจะมีอย่างนี้อย่างนี้น้องจะไปเต้นคนเดียวมันเป็นไปไม่ได้ คนดูคนฟังต้องไตร่ตรองให้ดี พูดให้ตัวเองดูดีพอช่อง ยูทูบมาให้พูดเข้าข้างตัวเองไม่คิดถึงน้องเขาทำประโยชน์ให้วงหัวหน้าเอาแต่ผลประโยชน์ หรือบางคนก็บอกว่าที่วงดังระดับโลกนักร้องนักเต้นข้าหมาอ้อยหมาไปเข้าก็ไม่เห็นมีอะไรด่า มีแต่คนบอกว่าน่ารักดีที่อย่างนี้มาทำเป็นรับไม่ได้ออรอนะมีนางเต้นก็ไม่งามเหมือนกันแต่คำวิจารณ์ก็ควรยุติธรรมไม่ควรจะด่าแต่ตา บางก็บอกว่าจริงๆขนาดลำไยยังเต้นเด้าๆไม่เห็นมีใครจะสินางเลย หรือบางคนนะคะก็บอกว่าเต้นได้น่าเสียมากถ้าเป็นทุกวันนี้มีแต่เต้นเด้าเร้าอารมณ์ทางเพศสังคมฝรั่งชอบซะด้วยสิ วงเขามีระบบเต้นให้แต่อย่าเกินยาวในส่วนใหม่นั้นเขามาในแนวเพื่อนวงเขาสรุปง่ายๆแนวใครแนวมันนะ บอสโจทำถูกแล้ววัฒนธรรมของอีสานของหมอลำเมื่อก่อนโชว์ฟอร์มนาแต่สมัยนี้โชว์เนื้อหนังมังสา การเต้นเกินหมอลำ และนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนจากเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่แอดได้นำมาฝากทุกคนค่ะ